เดี๋ยวให้มันเอียงเขาที่เขาทางก็นี่ก่อนให้มีสลงสลากันก็เฮ็ดอันใหญ่ๆ
ที่ทางไป
ค่อยสร้างปั้น ตอนนั้นใหญ่ๆ
ให้โชคให้ลาภ ญาติพี่น้องไปเรื่อยๆมันก็สิได้อยู่ดอก
ก็ค่อยมาแต่ละคนสองคนนะมาเบือบเดียวอะไร เบือบเดียวก็โลดต้องเบือบเดียวคือกัน <laughs> ค่อยๆมาแต่คนใจเย็นๆ
เอาตัวเนาะ
อัดไว้โลดบ่เป็นหยังดอก
เอานมัสการปู่
นมัสการครับปู
นมัสการค่ะ
เจริญพรเป็นยังไงน้อญาติโยม
ว่าเป็นจังไดแล้วปู่มันบ่ถือเลขกะทีนั่นซั่นตัวเลขปู่บอกบ่ถือเนาะแต่ว่ามีผู้
จะ
FC มาถือนำเขาเจ้ามาบวงสรวงมื้อนั้นถือ199นี่ปู่โอ้ยบ่แม่น 91 991ตัว
199
991ค่ะปู่
เข้าเต็มๆเลยมือบวงสรวงแหมเลขธูปเขาเจ้าแหม
ก็พาเบิ้งอีกจักเทื่อเด้อโยมเด้อที่บวงสรวงอีกเยอะดอก
เพิ่นสิบวงสรวงอีกอยู่บ่
ก็คือว่า
ได้เอาเบอร์เพิ่นไว้บ่บัดนี้ผู้ที่เพิ่นมาบวงสรวงปู่มีเบอร์เพิ่นบ่
นี่ก็
มีอยู่บ่เป้าโทรเอิ้นเพิ่นกลับขึ้นมาจุดธูปเดี๋ยวนี้เด้อปู่เด้อ
<laughs> เพิ่นก็ติดต่อมาเสมอเยอะดอกคือ
บอก ใคร
พระเจ้าก็สิถูกหลายอยู่ดอกเนาะปูเนาะ
เมื่อวาน เพิ่นก็เถือกหลายโยมว่าเถือกหลายเถือกบ่เต็มเครื่องเพิ่นว่าจ่ายเครื่องเดียว
เออ เพิ่นเป็นนัก 668
เพิ่นเป็นนางคงแปดจังบ้านเฮาก็สิเถือกหลายอยู่มั้ง
เพิ่นเป็นนักตูสุดท้ายเนาะ
นี่หลักฐานหลักฐานได้ DNA ครับ
บ้านเฮาก็สิถือที่ดอกเนาะบางส่งชอบไม่ไงเล่นแล้วว่าเราได้ไปแล้วแล้วว่าเราฝันดีอีหลา
เนี่ย อันนี้พ่อแม่นว่าเขียนขึ้นมาเองนี่ความหมายนี่เพิ่นมาบวงสรวงแล้วเพิ่นจุดธูปนะ เมื่อใดเพิ่นว่าสิมาอีกปู่ได้คุยกับเพิ่นบ่ปู่
ว่าโดนดอกอีก จัก ว่าเกินต้นเดือนพฤษภายังโดนยังเกินภายในเดือนนี้
ต้นเดือนพฤษภาจังไดสิเอาเลขงวดนี้นะปู่ไป
จงว่านี้ละเพราะว่าจะมางวดนี้ละ
บ่
งวดเดือนเมษาเนี่ยวันที่1นี่ละ
เด้อคุณแม่เด้อกัน
จะมาก่อนประมาณที่28
คุณ ผู้ใดเป็นผู้จุดได้199
คุณลูกครับ
คุณลูกคุณบอกครับ
ลูกไส้ว่าซั่น
โอ้คุณทั้งคุณลูกคุณแม่ล่ะเด้อกันฟัง ถ้าฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมเด้อมาจุดธูปให้อีกเด้อทั้งวัดปู่สุยให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้วมันทั่วเนี่ย
ก็ยังติดหนี้ติดสินพันอยู่เด้อเรื่องที่เรื่องทางก็ขอ จากญาติโยมเพื่อละ5 บาท 10 บาท อย่าไป ท่านหลายทำบุญหลาย ร่วมกันมา ขอเนี่ยบัดนี้บ่เคยขอเนี่ย
อืม
ก็ขอเฉพาะ ก็กำลังสร้างกุฏิมื้ออื่นก็สิเริ่มสร้างก็สิเฮ็ด หลายแนวย้อนละเพราะเฮาเป็นวัดใหม่เนาะ
เมื่อนบ่สร้างสิมาเฮ็ดกุฏิต่อปู่
แนวทางกับบ่ทันมีหรอก ก็มีก็คือมีของเก่า
เอ้ามีของเก่าแนวไหน
ก็มีของมีโยมหัวโทมาบอกอยู่มั้งหัน ชื่อเรียกปู่ของเก่าอีกว่าซั่นเมื่อก่อนก็ บอก58เพิ่นมาออกงวดนี้เพิ่นก็ถือกันหลายโยซั่นทั้งเกาหลงเกาหลี บ่ติดโควิดที่ถือหลายอยู่ว่าซั่น
ไปเกี่ยวกันนี่หยังเนาะกับโควิดเนาะเลขบ่ถือนี่นะ
เขากักโตนี่
งงกันเนาะ เนี่ย
ทั้งเกาหลีกัก้โต
โอ ย กักตัวกับโทรศัพท์กับโทรซื้อได้อยู่
ต้องจับติ
ถือกะถือว่าหลายดอกเพื่อละพัน 2,000
พันเงินซื้อบ่คือพันเงินได้
พันเงินได้
อืม ก็ดีก็5 บาทอยู่ปู
ครั้งเดียวได้ทุนคืนกับบ้านเฮาเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจเนี่ยบ่ค่อยดี ได้เพื่อละพันสองมันก็เดียละ บ่ได้ก็ได้ทุนคืนมา
งวดวันหนึ่งหลุดเนาะปูเนาะเลขปูเนาะ
หลุด
แต่ว่า ตามที่ผมตามปูมาตลอดเนี่ย คันได้หลุดแล้วงวดที่มานี่เขาเลย จะได้ตั้งฉายาใหม่บัดนี้ว่าปู่สุยปูตรงบัด งวดที่มาเพราะว่าหลุดแล้วเด้คันหลุดแล้วคือสิเข้างวดที่มา
ละงาดาก็ยังคอยเอาไหมเนาะ
งวดหน้าจังไหนงวดนี้แหละปู
ผู้เพิ่นตาม
งวดวันที่2 นะ
งวดนี้แหมงวดหน้าจังไหนเดี๋ยวนี้ปูบ่แม่นเด้งวดนี้แหละเนาะเลขออกมื้อวานนี่แหม
แม่นบ่ บ่
เลขออกมื้อวานมื้อก่อนนี่แหม
ผู้กับประสาทบ่ค่อยดีหรอกเด้นี่ <laughs> บ่ก็ลืม
เอาก็ว่า
มันเครื่องกับฝันดีอยู่ดอก
เนี่ย
แต่กับว่าท่านได้บอกดอกหามันเข้ามาอีกก่อน
เอาไปเอามาที่ เนี่ยคันฟันแล้วก็บ่บอกรถให้มันแล้วปู
จากมือสองมือ
ฝันมาจากไหนเอาปูล่องบอกให้ฟังดู
เอาว่าได้ของมาสั่งมีแต่เหล็กแต่นี่เหล็กก็มาเต็ม
มาสั่งวัดสั่งว่าเฮานี่ บ่
แต่ว่านั่นเป็นตัวเด็ก ก็คือว่าท่านมี อารมณ์มันนะ ถ้ามีอารมณ์ก็สิขอเพิ่น ท่านก็เลยว่า สองสามมือขึ้นเถียกเขามาเยอะดอก
เออ
เขามาก็พุ่นละเยอะก็เปิดเบื้องบุญผ้ารวย ใจบุญผ้าโชคอย่างว่า
บุญน้ำโชค
บุญน้ำโชค ใจบุญผ้ารวย
ใจบุญพาโชค
เมื่อใดเราสิปล่อยน่ะปู
มาเฮ้อ
เมื่อเฮือ
เดี๋ยวเขาไปหาดอก ว่าต้องมาดอก
ห่วย มันสร้างว่าแต่
มันเขามาแม่นเขาไปหารถ
คือดีแท้บัดนี้ฮะ
เอาเขาไปมันก็ไข่แน่ดิเขาไปหาบุญพาโชคนี่แปลกเกินเยอะดิ
อืม
เพราะแต่ที่แรกก็เขาไปหาก็เขาสองสามงวดติดกันอยู่ดิ
โอ้เราเข้าสามงวดติดผู้นี้เราแต่เราเข้าไปหา
แต่เขาไปเอาจังว่ายังเขาไปยัง บ่มีคนถือเด้อว่าเด้อ ก็ยังถืออยู่ดิถือ
โอ้ขั้นปูเขาไปบอกเลขญี่ปุ่นถือรถ
หลาย แปลกคือกัน
เอาไปบอกญี่ปุ่นได้สนาบัดนี้
มันจะไปพุ่นตัว วาสนา
วาสนาสิได้ค้ำกันเนาะ
หรือว่าเป็นน้ำไอ้พุ่มอยู่บ้านบุ
ก็สิ
หลายคนเลยที่ไปบอกอยู่บ้านถือเนาะ
อืม
เอาไปที่แรกก็ไปเขียนไว้นะ
ปราสาทเก่าได้อยู่นะ
อืม
ปราสาทเก่าได้อยู่
ก็เขาโป๊ะโป๊ะโลด ตรงตรงสองสามงวด
อืม เข้าตรงมันดีแล้วปูยังให้มันเข้าตรงๆว่าแต่อย่าเข้าสุยๆ
แต่คนผ่านอยากให้เป็นยังสี่เนี่ยบัดนี้พอเขามาจับทางนี่แล้วบัดนี้คนโทษมา
โอ้ข้าเจ้าอยากให้บอกสุย ข้าเจ้าจะไปเฮ็ดเอาดอกสมบ่ ก็คือดีแต่คนนี่ก็ได้เนาะ
เมื่อน่าจะเอา27ว่าซั่น
แหม
มันต้องไปบอกมันบ่เอาแต่เอาเลข27ที่ปู่บอกมึงหันน่ะว่าซั่น
บ่ บ่ข้าเจ้าว่า ปูว่านำบ่บัดนี้27น่ะ
ก็มันที่ก็บอกจังซี่ตัว ก็บ่มีหยังดอกก็คือมัน ออกมาก็ดีออกของมันงวดนี้วันสิห้างกับว่าห้างเท่าใดดอก
เอาที่ได้บ่นี่ปูได้
ก็มีคนถือ
เอาที่ บัดนี้นะ โทษติด
ออกมาก็ดีออกของมันงวดนี้วันสิห้างกับว่าห้างเท่าใดดอก
เอาที่ได้บ่นี่ปูได้
ก็มีคนถือ
เอาที่ บัดนี้นะ โทษติดต่อว่าสิบวงสรวงมื้อใด คันสิบวงสรวงมื้อใดก็ ไอ้ผู้ไปบอกเนี่ยก็สิได้มาถ่ายทำเพราะว่าเพิ่นจุดธูปแม่นคักแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเป็นผู้จุดธูปแม่นนี่ก็คือเป็นน้ำภูมิเพิ่นนี่ล่ะภูมิเพิ่นสิให้
มันก็ทั้งสองตัวแล้วเนาะ
มา
ตัวหนึ่งสวย
นำกัน
ตัวหนึ่งมันตรงตัวซื้อ668มันก็บอก58เดี๋ยวถือว่าบ่ไกล
ภูมิเพิ่นสิให้แปลว่าโอ้ภูมิว่าธรรมดาอยู่นี่เนาะ
มีอยู่หันเยอะนะเถื่อหวยจักเยอะนะพุ่มอันโยอัน
เพิ่นก็
ที่ทางเขาเห็นว่าที่เป็นอันนั้นน้อย
โอ้ยบ่ได้สังเกตเบิ่งแต่
โอ้ศาลน่ะ
ๆไป
โอ้กระต๊อบบ่กระต๊อบ
สารน้อยๆ
ศาล
สารน้อย
นะโยอันนั่นละผู้นี้ละ
อืม
เอาก็ นั่นตัวปูอย่าลืมบอกเพิ่นบวงสรวงมื้อใดก็ สิได้มาถ่ายทำให้ FC เบิ่ง ถ้าเที่ยงวันนี้เขาฮอด4โตเฮ็ดจังได
4 ต่อ 6ซะ
เออ
6 โตซะ
เฮ้ยสิให้ล่วงหน้าไป4-5งวดรถบ่
นะเปิดถือก็ถือมีจังสี่ละมันก็ดีแล้วก็ ถึงบ้านก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยไป เขาตูมแห้งไหลมันก็สิ
มันบ่เป็นหยังดอกถือบ่ถือมันก็บ่สำคัญดอกลางเทื่อปู่เพิ่นมีจิตศรัทธาเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดก็สร้างคือเก่าล่ะปู่
ถือเลขถือเบอร์เนี่ยก็ขอให้ถือน้อยถือหลายถืออนุโมทนานำน้องปู่ก็บ่คอยนั่นดอกก็คือเว้าคลิปไปเนี่ยก็คือ ว่าเพิ่นมีศรัทธาอยากสร้างวัดสร้างว่านํ เรียกก็เพื่อละ100 200ถือมาหันมัน เลื่อยไปแล้วมันก็คือว่าละเนาะ ถือแยกซื้อสิถือปีหนึ่งถือเทื่อหนึ่ง ปีหนึ่งถือมื้อหนึ่งสิจะซื้อมาถ้าเดี๋ยวหูกินหมดมื้อเดียว
มันก็ธรรมดาเนาะ
<laughs>
ดีใจนะ
ดีใจหมดบ่หูโต
ดีใจ ว่าเพื่อนคนน่ะมันดีใจก็ดีใจเบิด ตกใจก็ตกใจเบิดคือเก่า
ดีใจ กินไปเดี๋ยวบ่รู้โตหมดเอาเงินกูหมดแล้วเงิน 2,000 เนี่ยคือสิได้มาทำบุญจังได มันก็ทำเยอะดอกทำตามศรัทธาอย่าไปทำมันเกินกำลังเจ้าของ ว่าเถอะ 2,000 มาทำ 3,000 ก็ไปติดหนี้เขานั่นบ่ได้บุญนี่เป็นบาปด้วยนั่นน่ะ ต้องไปติดหนี้ติดสินเขา ลูกเต้าสิกินสิอยู่ก็บ่มี นะว่าไปตลาดไปซื้อนี่จักร้อยก็นะไปพ่อเขาทำบุญไปทำเมิดแบบไปยืมเงินเขาไปซื้อวันนี้ มายืมกลับมาเนี่ยข่อยยังไปซื้อเงินไปใส่ทำบุญ ไปกินบุญผลก็ถวายนั่นสั่นตัวลูกเต่า
ของสั้นตัวบัดนี้เนาะปู่ คลิปนี้ก็ได้ตัวเลข27นะไปฝาก FC ก็ได้
บอกมันก็บ่ค่อยนะดักอยากสวยๆกันว่าเก้าหั่นล่ะ
เอาสุย
บ่อยากบอก
จับทางถึงแล้ว สุยเขาเจ้าก็จับทางถึงแล้วล่ะปู่
แต่จากทางก็คือ ก็นั่นสุแนวละมีโยมประมาณสิมาปลูกต้นไม้ตามฤดูกาล พวกผลหมากดอกไม้อย่างเสียนาเพิ่นเตรียมไว้แล้ว ก็เลยอยาก เฮ็ดนี่จักน้อยเอาแมคโครมามื้ออื่นเอาเพิ่นมาดึงนี่ออกเอาดินมาถม เพื่อได้มีศรัทธาก็มาเด้อรถละ600จอยกันมาก็ได้เพิ่นละ100 200บ่มันสิเอา นั่นเพื่อได้มีศรัทธา เฮ็ดมันเป็นวัดเป็นว่าเป็นที่ลูกหลานเฮาตายไปลูกหลานก็ได้มาอีแม่กูอีพ่อกูมาสร้างนี่นี่